I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement,
ครับ ออตี้ครับ
and I'm reading
มาดูไก่เหรอลูก
so I can understand it fully, appreciate
ใครพามา ใครพามาครับออตี้
out of
ออตี้ไปเดินดูไก่เหรอครับลูก มองข้างหน้าหรือมองข้างหน้า ไปดูไก่ปะไปดูไก่นะครับปะ
Never in my life have I seen the sky
ออตี้ไปดูไก่ครับ
this. I'm far away from
ออตี้มองถนนสิลูก ออตี้มองถนนสิลูก ออตี้สนุกใหญ่เลยเหรอครับ ออตี้มองถนนลุงโอระวัง ลุงโอระวัง
Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah.
โอ้ดิเดินไปข้างหน้านู้นออตี้ ออตี้ ออตี้ครับ
Reason to breathe this air
ออตี้
that we made for
ออตี้ครับแม่อยู่นี่
won't be
แม่ตุ้มอยู่นี่ เจาะจึงจึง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 เจาะมาเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะ มาเร็ว Let's go Let's go มา เจาะจึงจึงเจาะจึงจึง เดินไปไหน ออตี้เดินไปไหนอีกวันนี้ นะ โอ้โอ้โอ้จึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึง
I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to
จึงจึงเจาะจึงจึงเจาะ จะรีบไปไหนลูก จะรีบไปไหน หือ ออตี้จะรีบไปไหนลูก จะรีบขึ้นรถกลับบ้าน
รีบกลับบ้านแล้วออตี้ต้องอาบน้ำเลยเนี่ยลูก
ครับครับ เออ โอ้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 ไป